ถามว่า ปฏิบัติธรรมและเห็นว่ารูปและนามล้วนเหมือนกับพยับแดดที่เกิดจากเหตุปัจจัยไม่มีตัวตน ผมควรจะพิจารณาว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้ถูกต้องหรือไม่
จริงๆคำถามเนี่ยถ้าได้คุยกันน่าจะดีกว่าแค่อ่านแล้วก็ตอบนะ พอไปถึงจุดที่รู้สึกว่าเป็นพยับแดดเนี่ยเราต้องดูก่อนนะว่าก่อนที่จะมาถึงจุดนั้นเนี่ย เราเห็นอะไรจริงๆนะยังบอกว่ารู้สึกเป็นพยับแดด มันอาจจะ เห็นตัวความเป็นอิริยาบถปัจจุบันนะที่ตั้งอยู่นั้นเหมือนกับหุ่นที่ตั้งขึ้นหลอกๆนะหรือว่าเราเห็นไอ้ รูปความคิดที่มันกำลังปรากฏในหัวนะปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไปราวกับว่าเป็นของหลอกเป็นมายากลนะถ้าหากว่าเรามองเห็นนะไปถึงจุดที่เห็นความคิดในหัวเหมือนกับพยับแดดได้เกิดขึ้นแล้วหายเกิดขึ้นแล้วหายเหลือแต่จิตที่รู้เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะไม่ต้องไปพิจารณาอะไรนะ ให้รู้อยู่อย่างนั้นแหละว่า ความคิดผ่านเข้ามาแล้วหายไปตอนแรกมาเหมือนกับทำให้รู้สึกมีตัวตนแต่พอ รู้ผ่านไปนะความรู้ที่ตั้งอยู่เนี่ยเห็นไอ้ความคิดมันผ่านไปมันจะเหมือนกับอะไรที่ เกิดขึ้นมาลวงตาแล้วก็หายไปนะโดยที่ใจเนี่ยไม่ถูกลวงไม่ถูกหลอกใจยังเป็นผู้ตื่นผู้รู้ความจริงอยู่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปนี่ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะถ้ากรณีนี้นะครับ อยู่กับรู้ต่อ ไม่ต้องพิจารณาเพราะถ้าพิจารณาว่าเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรมันจะกลับเข้าโหมดความคิด แต่ถ้าหากว่านะ คำถามของคุณเกิดขึ้นมาจากการที่จิตมันกำลังคิดคิดนึกนึกอยู่อย่างนี้นะมันไม่ได้ตั้งรู้เห็นแบบไทม์ไลน์นะนี่จุดเกิดขึ้นนี่จุดกำลังตั้งอยู่นี่จุดดับไปแล้วจิตยังรู้อยู่ถ้าไม่ใช่ภาวะแบบนี้เป็นภาวะคิดคิดนึกนึกธรรมดานะรู้ว่า ความคิดเกิดขึ้นเราก็คิดไปว่าเนี่ยความคิดตอนนี้เนี่ยมันหายไปราวกับเป็นพยับแดดเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะแล้ว เราควรจะทำไงต่ออันเนี้ยถ้าอยู่ในภาวะอย่างนี้นะคิดคิดนึกนึกอยู่นะ พิจารณาแบบที่คุณว่าได้คือเห็นว่ามันล้วนแต่ เกิดจากเหตุนะครับอย่างเช่นว่าความคิดที่มันผ่านแวบเข้ามาในขณะนี้มันมี สาเหตุมาจากการที่ มีใครคนหนึ่งหรือมีเหตุการณ์อะไรอย่างหนึ่งเข้ามากระทบใจเราแล้วเราจำได้แล้วมันผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งราวกับเหตุการณ์นั้นมันปรากฏขึ้นอีกอย่างนี้เนี่ยนะ เรียกว่าเป็นการพิจารณาโดยแยบคายนะครับเรียกว่าเป็นการโยนิโสมนสิการนะ สรุปคำตอบนะครับขอแยกเป็น2กรณีนะถ้าหากว่าอาการรู้ นะรู้พยับแดดนั้นเกิดขึ้นด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็เห็นภาวะนั้นจริงๆนะผ่านมาแล้วผ่านไปเหลือแต่จิตที่ว่างเบาเงียบไม่มีความคิดไม่มีความฟุ้งซ่านอย่างนั้นให้อยู่กับรู้ต่อ ดูไปว่ามันจะมีอะไรมาให้รู้อีกอยู่กับรู้นั้นไปเลยนะมันไม่มีทางว่างไปชั่วกับชั่วกันหรอกมันว่างไปได้อย่างมากเนี่ย10 นาที20 นาทีตามกำลังสมาธิแล้วเดี๋ยวก็มีภาวะอย่างอื่นเนี่ยลอยเข้ามากระทบจิตอีกนะครับแต่ถ้าหากว่า จิตอยู่ในภาวะคิดคิดนึกนึกแล้วมีการเห็นไอ้เป็นพยับแดดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ให้ดูไปคิดพิจารณาไปโดยอาศัยโยนิโสมนสิการนะตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วนะเอาเชิญคำถามต่อไปเลยครับ